สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้งเจ็ดวันเกิดนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงประจำวันที่ สองธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้งเจ็ดวันเกิดเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านที่รับการบริหารนะครับมีความเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับมีโอกาสการรุกคืบหน้าสู่ความเติบโตกว้างขวางอาณาเขตมากยิ่งขึ้นนะครับมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะได้พบปะผู้คนมากมายนะครับที่มีความรู้มีประสบการณ์ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็นำมาพัฒนาในเรื่องของการสร้างโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ๆในการที่จะขยับขยายสร้างความเติบโตหรือบางคนนะครับที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสนะครับที่ถูกหยิบยื่นต่างโอกาสต่างการงานต่างอาชีพเข้ามาให้ได้เริ่มต้นนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์การเงินก็มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยความเป็นราชาถือเหรียญนะครับที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดคำจาวาจาการสื่อสารอะไรนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาเด่นเป็นพิเศษนะครับและก็ อาจจะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับหรือในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสนะครับที่เงินคลุกๆเข้ามาที่นอกเหนือจากความสำเร็จแต่ใครมีพื้นฐานในการเสี่ยงดวงในการที่จะมีโชคมีลาภนะครับก็มีโอกาสเข้ามาเติมเต็มทางการเงินในเรื่องรายจ่ายก็มีการใช้ระบบระเบียบในการวางระบบระเบียบป้องกันนะครับอะไรที่เป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยก็มีการตัดจบนะครับเพื่อรักษาการเงินนั้นให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์จากวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเริ่มต้นพบความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่มาจากการพบปะในเส้นสายการงานหรือบางคนก็จะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันพึงพอใจให้พัฒนาอาจจะพบกับคนใจดีมีเมตตาโอบอ้อมอารีนะครับอาจจะมี ความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินโอบอ้อมอารีอาจจะเป็นสายเปย์สักนิดหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับได้รับการดูแลคุยกันถึงความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับมีอะไรใหม่ๆก็มาในการที่จะพัฒนาความรักนั้นที่มั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็ให้เดินหน้าเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ไปที่สำหรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับเดือดสตาร์นะครับความสำเร็จที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันอาทิตย์นะครับอะไรแต่ก่อนหน้านี้มีการขาดสมดุลไปบ้างนะครับ drop down ลงไปก็จะได้รับการเติมเต็มสู่ความสมดุลสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับกลับมาฟื้นคืนชีพสู่การคึกคักนะครับในการที่จะพัฒนาความเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับก็มาหลายๆเส้นทางนะครับที่จะสร้างความ ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ให้กับชาววันอาทิตย์ต่อไปนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็มีหนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของชาววันจันทร์นะครับอะไรก็ตามถ้าว่าไม่มีการเดินหน้าไม่มีการคืบหน้าสู่ความเติบโตนะครับสถานการณ์เหล่านั้นจะรับการแก้ไขนะครับที่ไปสู่ของการเติบโตเดินหน้าพุ่งเป้าไปสู่ของความรุ่งเรืองต่อไปที่อาจจะมาทั้งในเรื่องของได้รับความคิด ข้ออำนวยเกื้อกูลจากมิตรภาพที่ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวคิดจากคนรักก็ได้นะครับที่อาจจะมาให้แนวความคิดในทิศทางที่ดีเป็นที่ปรึกษาหรือมิตรภาพในองค์กรนะครับที่ผนวกกับคุณภาพของชาววันจันทร์นะครับในการที่จะ บริหารจัดการสู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นให้คลี่คลายออกไปแล้วก็เดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองกับความสำเร็จบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ยื่นโอกาสเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลที่จะเดินหน้าสู่ความเติบโตในเส้นทางการเงินในวันนี้ชาววันจันทร์นะครับการเงินที่เข้ามาด้วยความมั่นคงกับความสำเร็จนะครับแต่ก่อนหน้านี้การเงินของท่านบางท่านนะครับที่อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรก็ตามนะครับสถานการณ์เรานั้นจะรับการคลี่คลายแก้ไขนะครับที่บางทีใครที่มีคู่รักนะครับใช้ชีวิตคู่อยู่ก็เป็นการสร้างรายได้รายรับเข้ามาด้วยกันทั้งสองฝ่ายสู่เส้นทางของความเติบโตทางการเงินไปสู่เส้นทางของความมั่นคงนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันจันทร์ของคนโสดนะครับก็มีโอกาสในการที่จะออกจากสภาวะของความเป็นโสดออกจากสภาวะของการไม่มีคนรักได้เช่นกันนะครับแม้จะอยู่กับการใส่ใจในเรื่องการงานก็ตามนะครับอาจจะมีใครเดินทางมาพบมาเจอแล้วมีความเรียกว่าสร้างความปิ๊งพอใจเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะพัฒนาไปเป็นความรักที่จะมั่นคงต่อไปได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่ในวันนี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้มีอะไรในความรักกับการทุ่มเท การงานมากจนเกินไปแล้วก็ละเลยในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของความรักอะไรบ้างก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นจะได้กลับมาได้ทุ่มเทในการดูแลใจใส่ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นออกจากสภาวะอะไรที่ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันไปสู่ของความสดใสที่จะมองหน้ากันก็รู้สึกดีๆต่อไปนะครับ ไปใต้สำรับในนี้ของชาววันจันทร์นะครับอกดาบนะครับอะไรที่เป็นสภาวะปัญหานั้นจะได้รับการคลี่คลายเยียวยาออกไปนะครับแล้วก็จะทำให้ชาววันจันทร์นั้นสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆนะครับที่จะมีเข้ามาอาจจะมีในเรื่องของโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญที่จะมาซึ่งผลประโยชน์มามากมายให้เกิดขึ้นนะครับหรือบางท่านในเรื่องของเกี่ยวกับการมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับก็มาเติมเต็มทำให้สภาวะต่างๆของชาววันจันทร์นั้นไปสู่ความสำเร็จสู่ความสมดุลคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับที่จะได้เฉลิมฉลองกับความสุขความสำเร็จด้วยความเบิกบานต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับ แปด สอง หนึ่ง สี่ และก็หกนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามครับท่านจะมีการทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับไอ้คลี่คลายปัญหาต่างๆนั้นให้ออกไปนะครับแล้วก็พัฒนาความเติบโตเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่สร้างความรุ่งเรืองให้รุกคืบหน้าต่อไปด้วยความใส่ใจด้วยความทุ่มเทโอกาสการขยับขยายในเรื่องธุรกิจของชาววันอังคารนะครับที่อาจจะมีการขยับขยายเดินหน้าไปถึงต่างประเทศกับความเติบโตนะครับหลังจากที่อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาได้รับการแก้ไขออกไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับชาววันอังคารการเงินนั้นก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่เกิดจากความสำเร็จจากที่ท่านทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจสีสว่างต่างๆหรือธุรกิจสีเทาๆอะไรก็ตามนะครับที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาบางคนที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้ก็จะได้รับการแก้ไขอาจจะมีการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับแต่ไม่วิกฤตทางการเงินของท่านนั้นได้รับการเติมเต็มในทิศทางที่พัฒนาเติบโตต่อไปบางท่านก็จะมีด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่อาจจะมีเงินเข้ามาดูแลอุปถัมภ์นะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันอังคารคนโสดนะครับก็มีโอกาสที่จะเปิด พบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาบางทีท่านอาจจะไม่ทันระมัดระวังตัวก็ได้นะครับที่อยู่ๆความรักอาจจะมีใครเข้ามาลุ่มหลงด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับก็ทำให้เกิดความผูกพันขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ได้ประการทุ่มเททุ่มเทนะครับในการใส่ใจในการที่จะพัฒนาความเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะครับพร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆแล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องอาจจะมีในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นไปท่องเที่ยวอะไรก็ตามที่จะสร้างกระชับความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปได้สำรับในวันนี้นะครับ ของเช้าวันอังคารนะครับ Justice นะครับความคู่ควรความเหมาะสมความยุติธรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาววันอังคารนะครับหรือการเงินที่อาจจะมาสร้างความเติบโตนะครับที่จะทำให้ชาววันอังคารนั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับหรือการที่จะทุ่มเทในเรื่องของการทำสัญญาอะไรในวันนี้ในเรื่องของการจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่บางทีชาววันอังคารอาจจะมีการพิจารณาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับยังไม่ปลีผลามในเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรออกไปนะครับอาจจะเซฟเงินด้วยความปลอดภัยแล้วก็หาอะไรที่ให้ชัดเจนให้มั่นคงก่อนแล้วก็อาจจะค่อยลงทุนบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเดินทางอะไรเกิดขึ้นได้บางทีอาจจะตั้งเป้าหมายในเรื่องของการที่จะทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะยกเลิกในเรื่องของการทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะมีเกิดขึ้นกับชาววันอังคารนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับหก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีพลังนะครับในการที่จะขับเคลื่อนมีพลังในการที่จะผลักดันนะครับทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้นะครับเพื่อให้การงานธุรกิจของท่านนั้นได้เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับการร่วมแรงร่วมใจกับผู้ร่วมทีมนะครับก็มีพลังในการที่จะเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะพัฒนาในการที่จะนำทักษะไอเดียดีๆนะครับเข้ามาสร้างความเติบโตให้รุกคืบหน้าสู่ความสำเร็จเป้าหมายในการเจรจาใดๆวันนี้นะครับก็ทำให้ท่านเจรจาอะไรสำเร็จได้ง่ายๆนะครับอาจจะด้วยพลังเสน่ห์นะครับที่ทำให้ท่านนั้นเจรจาอะไรก็คล่องตัวนะครับในการที่จะเกิดความสำเร็จได้ง่ายๆอย่างต่อเนื่องนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับบางท่านอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับที่อาจจะใช้จ่ายอะไรที่เป็นของราคาสูงๆนะครับจึงอาจจะมีพลังในการที่จะสรรหานะครับในการที่จะเสาะแสวงหาการเงินให้หลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มกับรายจ่ายที่มีตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับก็จะได้รับโอกาสดีๆบางท่านอาจจะมีการนำเสนออะไรออกไปเจรจาสำเร็จแล้วก็มีผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งผลอะไรเข้ามาอาจจะเป็น ก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆได้เช่นกันนะครับกับความสำเร็จบางท่านก็จะมีเงินอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องรายจ่ายนะครับอันนี้ที่นอกเหนือจากที่ตั้งเป้าหมายในเรื่องของความจำเป็น ที่จะต้องใช้ต้องจ่ายกับของสูงๆแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเติมพลังความสุขให้กับตัวเองอาจจะ เพลิดเพลินหรือฟุ่มเฟือยสักนิดอันนี้ก็พยายามใส่ใจดูนะครับเพื่อเซฟเงินของท่านให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะมีความรักเข้ามาไกลเข้ามาพอใจคลั่งไคล้นะครับอาจจะคุยกันเจอกันในเส้นสายการงานนะครับการมาใช้บริการอะไรต่างๆลูกค้าลูกขายนะครับพบปะกันแล้วก็จะมีความพึงพอใจกับการได้พูดได้คุยกันนะครับหรือใครที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็มีโอกาสเกิดความรักความสัมพันธ์ไกลมาลุ่มหลงเสน่หาได้เช่นกัน นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์มีพลังมี passion ในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนคบกันหรือใช้ชีวิตคู่นะครับเพื่อความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตนะครับมีการใส่ใจสร้างความมั่นคงในการคุยกันเจรจากันและก็เติมพลังแห่งความเสน่หาเข้าหากันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับไปที่สำหรับในวันนี้ของเช้าวันพุธกลางวันนะครับสองไม้เท้าการเตรียมการกลางวันโครงการตั้งเป้าหมายในการที่จะรุกคืบหน้านะครับที่จะสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับที่ทำให้ท่านนั้นวางแผนในทิศทางที่รอบคอบในการที่จะรุกคืบหน้าที่จะสร้างความพอใจให้เกิดขึ้นนะครับให้สู่ความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นการวางโครงการในทิศทางที่รอบคอบและก็พร้อมจะรุกคืบหน้าต่อไปเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของเช้าวันพุธกลางวันนะครับก็มีหนึ่งห้าหนึ่งสอง สามสองนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้ชาววันพุธกลางคืนในวันนี้ต้องเลือกต้องตัดสินใจก็ตามนะครับแต่ด้วยการที่ท่านมีความพึงพอใจเรียกว่ามีฉันทะนะครับในการที่จะใส่ใจในสถานการณ์การดูแลหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะมีความเติบโตก็ทำให้ท่านนั้นมีการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับการที่จะตัดสินใจอะไรออกมาก็ทำให้ชาววันพุธกลางคืนนั้นสามารถตัดสินใจออกมาในสภาวะที่มีความพึงพอใจกับความสำเร็จสมหวังที่จะพัฒนาเดินหน้าเติบโตสู่ความรุ่งเรืองต่อไปนะครับหากท่านอาจจะมีสถานการณ์ในเรื่องการงานนะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่ต้องเลือกอาจจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่ตำดำเนินการอยู่แล้วนะครับก็เป็นเส้นทางดีๆหรือโอกาสของคนว่างงานนะครับที่อาจจะได้รับโอกาสดีๆนะครับในการที่จะ ถูกเรียกตัวอาจจะเกิดขึ้นหลายที่นะครับที่นอกเหนือกว่า มากกว่าหนึ่งเส้นหนึ่งที่นะครับที่จะทำให้ชาววันพุธกลางคืนนั้นต้องตัดสินใจเลือกในสถานการณ์ที่ดีกว่านะครับ และก็สามารถตัดสินใจเลือกออกมาได้ในทางที่ดีที่พึงพอใจนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางคืนการเงินที่เข้ามาจากความสำเร็จนะครับที่การงานเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องกับความใส่ใจก็ทำให้เส้นทางทางการเงินของหลายๆท่านนั้นมาหลายๆเส้นทางเช่นกันสำหรับบางคนนะครับที่เข้ามาเต็มๆบางคนก็เรียกว่าควบตำแหน่งที่มากกว่าหนึ่งตำแหน่งนะครับที่สร้างรายได้หรือในเรื่องของธุรกิจนะครับที่มากกว่าหนึ่งธุรกิจที่สร้างรายรับรายได้เข้ามาอย่างพึงพอใจนะครับ บางท่านก็จะมีในเรื่องของโชคลาภพอที่จะได้รับพอประมาณได้ด้วยเช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับส่วนในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับโอกาสของคนโสดนะครับที่เดินทางมาพอสมควรอยากจะมีรักก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับหรือบางคนมีความพึงพอใจไกลอยู่ใน ความรู้สึกสักคนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่เปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกเพียงแต่ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆเก็บไว้ในใจเท่านั้นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับที่ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลอย่างอบอุ่นแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ความสุขอย่างอบอุ่นอย่างมั่นคงนะครับ ไปใต้สำรับในนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับราชาถือถ้วยนะครับสถานการณ์ของความสมดุลนะครับหรือการได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้อื่นเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับที่เข้ามาให้คำแนะนำให้ความรู้ให้ความเข้าใจให้คำชี้แนะในทิศทางที่ดีที่จะให้ชาววันพุธกลางคืนนั้นเดินทางไปสู่ความสดใสรุ่งเรืองนะครับเป็นเส้นทางที่จะสร้างความเจริญเติบโตเพื่อกำจัดปัญหาอะไรต่างๆนะครับและก็สร้างความพึงพอใจหรือ การส่งเสริมสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะให้เดินหน้าอย่างเหมาะสมต่อไปกับความเติบโตนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มี หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ได้รับการบริหารดูแลอย่างมั่นคงนะครับที่ทำให้เกิดผลประโยชน์ผลได้รับความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาเป็นพลังของความกดดันนะครับที่จะทำให้ชาววันพฤหัสบดีในวันนี้อาจจะขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้มากหรือมีความอึดอัดอะไรก็ตามนะครับท่านก็จะสามารถดูแลให้ออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จสมดุลได้อย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินรักษาสมดุลได้ในสภาวะที่เหมาะสมแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาในวันนี้เกี่ยวกับการเงินนะครับอันนี้ชาววันพฤหัสบดีอาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาแทรกในความมั่นคงทางการเงินของท่านได้เช่นกันนะครับเพราะอะไรที่เข้ามาที่ไม่กระจ่างชัดนะครับชาววันพฤหัสบดีอาจจะต้องพิจารณาอย่างมีคุณค่าทางการเงินนะครับก่อนที่จะปล่อยเงินออกไปจากมือจากกระเป๋าจากบัญชีอะไรก็ตามนะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบอะไรก็ตามถ้ายังไม่แน่ใจหรือไม่มีความกระจ่างชัดทางการเงินนะครับก็ให้รักษาสมดุลอย่างเหมาะสมนะครับให้ ยุติปัญหาต่างๆให้เก็บเงินเซฟเงินเอาไว้ด้วยความปลอดภัยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ในสถานการณ์ต่างๆนะครับให้เกิดความกระจ่างชัดและก็ดำเนินการในเรื่องทางการเงินนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการใครมายืมเงินหรือใครมาขอร้องให้รับรองในเรื่องทางการเงินอะไรก็ตามแต่นะครับที่สุ่มเสี่ยงอันนี้ก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับอย่าเพิ่งปลีผลามในการตัดสินใจเอื้ออำนวยหรือช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ใดออกไปโดยการกาดปันพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันพฤหัสบดี ความรักความสัมพันธ์คนโสดนะครับก็ยังรักษาความโสดอย่างมั่นคงเช่นกันนะครับที่บางทีก็ยังเลือกอะไรถ้าไม่กระจ่างชัดนะครับในสถานการณ์ของความรักใครที่เข้ามาก็ตามนะครับถ้าจะมาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นถ้าไม่มีความกระจ่างชัดที่ดีที่เหมาะสมนะครับก็ไม่เกิดไม่เปิดเส้นทางความรักให้เกิดขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลใจใส่แม้จะมีสภาวะอะไรก็มากดดันในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็ได้รับการทุ่มเทนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลในความรักที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับไปไทยสำหรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ สิบไม้เท้านะครับการรับภาระที่ต้องตะลุยหนักวันนี้ต้องรับมือต้องเหนื่อยอย่างเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่เหนื่อยก็คุ้มค่านะครับคุ้มกับการรอคอยบางท่านก่อนหน้านี้เรื่องของออเดอร์หรือการที่จะได้รับผลประโยชน์งานน้อยนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆที่จะต้องลุยแล้วก็สร้างความพึงพอใจแต่ท่านก็รู้จักผ่อนคลายนะครับแม้จะมีสภาวะของการ หนักหน่วงที่ต้องรับมือในวันนี้ก็ตามนะครับก็รู้จักผ่อนคลายในทิศทางที่ดีที่จะเดินหน้าสู่ความเติบโตอย่างมั่นคงด้วยความสดชื่นนะครับเลขลับไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มีหนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีความสำเร็จมั่นคงอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับสถานการณ์ต่างๆได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับบริหารสู่ความเติบโตมีการผ่อนคลายยืดหยุ่นในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของ การงานธุรกิจของชาววันศุกร์แม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับก็จะได้รับการดูแลในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับได้รับการกระจัดปัญหาต่างๆโดยตั้งความคิดความสามารถของตนเองและก็ตั้งคำแนะนำของผู้อื่นตั้งเจาะลึกในเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับก็ทำให้ ปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไขอย่างราบรื่นในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างความมั่นคงในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับในเส้นทางการเงินนะครับชาววันศุกร์ในวันนี้ก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับการเงินก็มาด้วยความมั่งคั่งอย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่สร้างรายได้รายรับนะครับบางท่านอาจจะได้รับการพิจารณาในเรื่องของความเติบโตในระดับเงินเดือนที่เติบโตมากยิ่งขึ้นที่จะรับข่าวดีเข้ามานะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะมีหลายๆที่นะครับที่อาจจะมีการปรับระดับ ค่าจ้างเงินเดือนอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะได้รับข่าวดีเข้ามาที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับหรือในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวผลทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามที่จะสร้างรายรับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับหรือในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับก็มีการควบคุม ด้วยความมีระเบียบแบบแผนในทิศทางที่รอบคอบแม้บางท่านอาจจะชอบใช้จ่ายในเรื่องของของที่มีราคาสูงอะไรก็ตามนะครับแต่จะมีการควบคุมสภาวะการใช้จ่ายให้มีความคล่องตัวและก็มั่นคงนะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดนะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีพบกับใครก็มาเป็นที่รักให้เกิดขึ้นนะครับแม้ท่านจะมีสถานการณ์ของการตั้งกำแพงเอาไว้อย่างมั่นคงก็ตามก็จะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะพบกับคนโอบอ้อมอารีคุยกันแล้วมีความรู้สึกถูกใจก็จะ วางในเรื่องของความมั่นคงต่างกันการตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้ลงได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนก็ยังรักษาความมั่นคงในการป้องกันรักอย่างเหนียวแน่นเช่นกันนะครับถ้าพิจารณาแล้วรักที่เข้ามานั้นไม่เหมาะสมไม่คู่ควรไม่ดีพอนะครับก็ไม่เกิดไม่เปิดช่องทางความรักให้เกิดขึ้น ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลใจใส่นะครับด้วยความผ่อนคลายด้วยการยืดหยุ่นนะครับในการที่จะใส่ใจก็ออมชอมซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่มิตรภาพนะครับมีความอบอ้อมอารีเข้าหากันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่อย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรสร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องบางคู่ก็จะมีสถานการณ์ของการตั้งครรภ์เข้ามามีข่าวดีในเรื่องของการที่จะมีทายาทเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับในเรื่องของชาววันศุกร์นะครับไพ่เดทนะครับสถานการณ์ของการจบอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหากับชาววันศุกร์นะครับหรืออาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันแล้วก็สร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับหรือคนที่ว่างงานก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้รับข่าวดีมีงานมีอาชีพเข้ามาทำจบสภาวะของการว่างงานลงนะครับแล้วก็ไปสู่ของความสำเร็จความรุ่งเรืองที่ดีกว่าเดิมที่มีเข้ามานะครับให้เกิดขึ้นกับชาววันศุกร์ต่อไปกับการเริ่มต้นโอกาสดีๆที่มีเข้ามาหลังจากปัญหาอะไรที่ได้รับการตัดจบลงนะครับ เลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มีสาม หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สามนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจบางท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการเตรียมโครงการในการที่ขยับขยายนะครับอาจจะมีเตรียมวางแผนในโครงการต่างๆรอเรื่องหุ้นส่วนรอในเรื่องของการเปิดรับบุคลากรนะครับในการเตรียมงานที่อาจจะสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นหรือบางท่านอาจจะมีการต่อยอดนะครับขยายขยายเพิ่มเติมเพื่อให้กว้างขวางมากกว่าเดิมและก็ได้การความเข้าใจในการเรียนรู้ในแนวทางในการที่จะพัฒนาสู่การเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะสร้างความสำเร็จในอนาคตให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสของการเตรียมการวางแผนการรุกคืบหน้า กับความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปให้กับชาววันเสาร์นะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของวาจาการสื่อสารอะไรนะครับที่ทำให้ชาววันเสาร์นั้นดึงดูดรายรับรายได้เข้ามาอย่างคล่องตัวนะครับอาจจะเป็นเงินตราต่างประเทศนะครับหรือเงินตราที่ได้มาจากการทางโลกสื่อสารออนไลน์ต่างๆหรือบางเส้นทางนะครับทางการเงินของชาววันเสาร์วันนี้อาจจะเข้ามาเติมเต็มแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงนะครับอาจจะเป็นโอกาสที่ดีทางการเงินที่เข้ามาสร้างความสดชื่นเบิกบานหรือไกลรอในเรื่องเงินเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะครับที่เข้ามาลงทุนร่วมหุ้นก็ได้รับโอกาสดีเข้ามานะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์นะครับ ของชาววันเสาร์ในวันนี้คนโอคนสอบว่าชาววันเสาร์นะครับคนโสดนะครับก็มีโอกาสจะพบเกิดรักได้ขึ้นมานะครับที่อาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่บางทีก็เข้ามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หรือบางทีเดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนต่างพื้นที่นะครับที่จะไปพบใครที่สร้างความหวั่นไหวให้เกิดขึ้นกับความรู้สึกดีๆที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับส่วนคนคบหรือคู่รักนะครับที่มีความห่างเหินกันให้มีต้องไกลกันนะครับแต่ก็มีความห่วงหาตอนซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีด้วยความผูกพันด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่เดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงแม้จะต้องห่างไกลอยู่ก็ตามนะครับ ไปที่สำหรับในนี้ของชาววันเสาร์นะครับ สองเหรียญนะครับการรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีความมั่นคงแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้เสียความรู้สึกหรือไม่พึงพอใจไม่สมหวังไม่ถูกใจบ้างก็ตามนะครับแต่ก็สามารถที่จะบริหารดูแลให้สู่ความสมดุลคล่องตัวนะครับสร้างโอกาสดีๆในการที่จะเริ่มต้นสู่การเติบโตอย่างมีคุณค่าไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่เกิดจากพลังอันสดใสของชาววันเสาร์นะครับที่จะดูแลบริหารในสถานการณ์ต่างๆนะครับให้เดินหน้าเติบโต อย่างรื่นไหลอย่างมั่นคงต่อเนื่องเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับก็มีสอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ